เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
เรื่องราวที่เราไปสะดุดกัน
ค่ะ
สะดุดแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
อืม
Happy Birthday ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
Happy Birthday คุณแม่ อย่างแม่แอฟทักษอรค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ครบรอบสี่สิบเอ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะ
โอ้โห
ที่ผ่านมาเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยร่วม Happy Birthday กับแม่แอฟเยอะมากๆแสดงความยินดีให้ความปรารถนาดีกับแม่แอฟเยอะมากๆ
อืม ค่ะ
แต่หลายๆคนก็โฟกัสชายหนุ่มที่เคยเป็นข่าวกับแม่แอฟ
อืม ค่ะ
ว่าเขาจะมา Happy Birthday กันหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
หรือว่าเขาจะแสดงความรักความรู้สึกดีๆอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกับชายหนุ่มที่เป็นข่าวเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
อืม
น้องตีธนพล
ค่ะ
เขาก็ Happy Birthday นะคุณผู้ชม
โอ
น้อง้ต่อธนภพ
นี
คุณทิม่พิธาคนนี้ก็เป็นข่าวดังอยู่
ค่ะ เป็นเป็น
รวมไปถึงน้องหมอเหน่ง
ใช่
สรัน อีกคนนึงนี่สี่คนนี้
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนโฟกัสอย่างมาก และอีกหนึ่งคน
ใคร
คุณ Power Pat
อ่ะใช
Pat Power Pat อัดคลิปเลย
่
Happy Birthday แม่แอฟทักษอร
อ
รวมไปถึงเพื่อนๆที่ร่วมรายการไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่มกรรชัยก็
ืม
Happy Birthday ด้วยแต่ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
ปรากฏขึ้นมา
อ้าว
นั่นก็คืออดีตคน love เก่าอย่างคุณสงกรานต์
ยังไง
ส่งของขวัญค่ะคุณผู้ชมมาร่วม
อ๋อ
Happy Birthday คุณแอฟทักษอรด้วย
อ๋อ ก็ไม่แปลกนี่
แปลก
หรอ
แปลกสิคุณผู้ชม เพราะหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจจับตามองความรักครั้งใหม่ของแม่แอฟ
เอ้า ใช่ไง
แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสในส่วนรักที่เคยผ่านมาไง
ไม่ อ๋อ ไม่คิดว่าอดีตสามีเนี่ยจะส่งของขวัญมาให้หรอกอาจจะมีอันอวย่พรเล็กๆแต่ก็เออนี่มีของขวัญมาให้เนาะ
ใช นี่มีของขวัญมาให้เลย
อ๋อ
ถือว่าเป็นความรักยิ่งใหญ่มากๆ แต่ความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรคะ
ลูกสาวอย่างน้องปีใหม่
เออ
ปีนี้โตแล้วน้องปีใหม่ทำการ์ดให้คุณแม่ค่ะ
โตเป็นสาวนะ น่ารักเชียว
เป็นการ์ดอวยพรวันเกิด Happy Birthday ให้กับแม่แอฟทักษอร
อ่า
เรียกว่าวันเกิดปีนี้
ค่ะ
แม่แอฟก็มีการโพสต์ภาพ แม่แอฟแม่แอฟก็มีแท็กขอบคุณคนที่มอบความปรารถนาดีให้กับแม่แอฟหลายคนมาก
ค่ะ ของขวัญเยอะมากเลย
จริงคุณ
นั่งยังอยู่ตัวเล็กนิดเดียวของขวัญเต็มไปหมดเลยค่ะ
คืออยากเป็นแบบนี้บ้างเนาะ
ให้คนส่งของขวัญเหรอคะ
ฉลอง ใช่ฉลองวันเกิดพร้อมกับของขวัญที่แบบใช้ก็ไม่หมดอ่ะเอาง่ายๆนะคือแกะของขวัญหมดหรือยังในวันนี้
อืม เอ อ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยคุณแอฟแกะของขวัญหมดหรือยัง
ค่ะ ก็นั่นแหละเขามีคนรักเยอะ
เนาะ ใช
แฟน่ของแฟนคลับอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
จริงแล้ววันเกิดที่ผ่านมาน้องฝนมีคนให้ของขวัญเยอะไหมคะ
นะคะ ไม่มีเลยค่ะ ได้แต่ครกกับสากของพี่ที่ช่องให้มา
<laughs> เอ้ย ก็อย่างดีอย่างน้อยเอาไว้ตำส้มตำได้ทั้งตลอดปี
ก็อย่างดี ตำตลอดปีตำทุกวัน่วันนี้ก็ยังวันนี้กลับไปตำอีก
ใช เออเลิศจังเลยนะก็
ค่ะ
Happy Birthday แม่แอฟทักษอรด้วยนะคะขอให้วันเกิดปีนี้เป็นวันดีๆทั้งปีขอให้แม่แอฟเนี่ยมีเสน่ห์และมีความสุขตลอดไปนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะอาทิ
อืม